สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสมาชิกใหม่ของบ้าน เห็นตัวดำๆไหมคะ หนูชื่อ ยูซุ ครับ หนูอายุสัปดาห์เดียวเอง หนูเป็นแมวกำพร้า แม่ถูกหมาไล่กัดวิ่งหนีไปเลย ไม่มีใครเก็บมาเลี้ยงเลย มาดูหน้าผมเต็มๆ โอ้ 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 เอาลูกอะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะพี่เปียโน
ไม่รู้
หืม วันนี้วันที่สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราได้หนูมาเมื่อวันก่อน มาเมื่อวาน วันที่สิบแปด หนูมี หนูมาอยู่กับแม่แหละ สองวันแล้ว หนูมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนเอ่ย พี่น้องหนูมีทั้งหมดสี่ตัว ตัวอื่นเขาเป็นสีส้มหมดเลย หนูมีตัวเดียวที่เป็นสีดำ เดี๋ยวมาดูนะ ตอนนี้หนู หนูกินอะไรมายังไม่ได้เลย แม่ก็เลยให้กินเลยคะ นมแพะ โอ้นมแพะ นมแพะ หนูไม่มีเพื่อนเลย นี่แน่ <laughs> ไหนหันหน้ามาดูสิคะ หน้าตาแบบนี้หรือเปล่า แม่กำลังดูทีวีอยู่ อุ๊ยอุ๊ยหนูจะตก หนูจะตก อืม นี่ เดี๋ยวเราจะเอาชีวิตของยูซุลง YouTube
Lovely. And where are you from? So what you're doing for us Today, is this your day job? Yes, yes, it is.
นี่ดูสิ
Do you think you can win?
หนูกินแล้วนะ
Good luck.
แม่ให้กินนมแล้วนะคะ หนูก็หิวอีก มาสำรวจดูท้องป่องๆของหนู โอ้โห ดูท้องหนูป่องมากเลย โอ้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 หนูหนูกลัวหนูกลัว โอ้อะลูกอะ
Have a look in her ears. Make sure there's no hidden earpiece or anything like
นี่แน่ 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 ตึงตึงหนูชอบให้แม่ลูบน้ำ เอาน้ำมาลูบ
Marina, can you put that on?
ดูหน้าหนูเต็มๆสิคะ
Ready?
ตามติดชีวิต Yousu เจ้าแมวกำพร้า
Amanda, if you have things in your handbag, please pull them out now.
อืมอายุแค่สัปดาห์เดียวเองเนี่ย ตัวเล็กมากเลย มีตั้งสามตัวที่ไม่เหมือนผม ทำไมไม่เอามาเลี้ยงล่ะครับ ทำไมต้องเอาผมมาเลี้ยงด้วย เพราะพี่ปิกนิกชอบแมวสีดำ
I think
แมวสีดำคงไม่มีใครเลือกเลี้ยงเนาะ
I think it's
โอ้
charger, is it?
เอาแม่ให้ลงไปข้างล่าง อ่ะ เดินไปหรอก นั่นไง อาหารของหนูอยู่นู้นมันมีไหม เลียดูสิ
Okay. The next item, I think, am I correct? Can I almost taste it? It's, yes, I can smell it now. That's a perfume and it smells really
ยังมีอาหารอยู่นิดหน่อย
Thank you so much, guys.
หนูกินอะไรเอ่ย มาดูดิ ซื้ออาหารเหลวสำหรับแมวเด็กมาให้กินนะคะ แต่ใส่นิดเดียว
I'd like to prove to you now
เขาชอบอยู่
that anybody can do this with the right focus. Amanda, can you come with me and try and ring our please?
Yousu ไหน ดิแต่ร้องเว้ย จ้าเอ ไหนตาบ้องแบ้วหนู Yousu ไหน เออ Yousu อยากขึ้นมา ไหนไหนแม่ดูดิ เอ้ย นุ้ย โอ้ย เดี๋ยวแม่จะป้อนนมเนาะ อ่ารอแป๊บนึง เดี๋ยวแม่ป้อนนม